สวัสดีครับ พบกับครัวแลนด์เด้อนะครับ วันนี้เสนอเมนูไก่ย่างนะครับ ไก่ย่างน้ำจิ้มแจ่วนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็มาทุบกระเทียมนะครับ ทุบกระเทียมกับเม็ดผักชีนะครับ อันนี้เราทำนอกสถานที่นะครับ เราใช้ด้ามมีดทุบนะครับ เสร็จแล้วก็หมักด้วยซอสนะครับ ซอสฝาเขียวแล้วก็น้ำมันหอยนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ เราปรุงมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะครับ หมักด้วยผงปรุงรสนะครับ แล้วก็ขยำให้เข้ากันนะครับ แล้วก็หมักทิ้งไว้นะครับ นี่เราต้องขยำให้ทั่วตัวเลยนะครับ เราจะใช้เตาถ่านย่างนะครับ ย่างแบบสูตรไก่ย่างดังๆเลยนะครับ นี่เราก็หมักทิ้งไว้นะครับ ประมาณ 15 นาทีนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาหั่นพริกแห้งนะครับ เราจะใส่พริกแห้งไปด้วยนะครับ แล้วก็เอามาใส่กับไก่ที่เราหมักไว้นะครับ มันจะมีรสชาติเผ็ดนิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ต่อมาเราก็มาก่อไฟให้ลุกนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไก่ที่เราหมักมาใส่เหล็กย่างนะครับ แล้วก็จัดให้เข้ากับเหล็กย่างนะครับ เสร็จแล้วก็เอามาย่างนะครับ เราต้องดูดีๆนะครับ เราย่างไฟแรงๆนะครับ เดี๋ยวไฟมันก็จะมอดไปตามเวลานะครับ นี่เราก็ย่างพลิกไปพลิกมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ กลับไปกลับมานะครับ เราต้องขยันพลิกนะครับ เริ่มจะเหลืองแล้วนะครับ เราใช้เวลาย่างประมาณ 20 ถึงครึ่ง 30 นาทีนะครับ นี่เริ่มจะเหลืองแล้วนะครับ เราต้องพลิกไปพลิกมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้เริ่มไหม้นิดหน่อยแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ อร่อยเหมือนเดิมนะครับ ใกล้สุกแล้วนะครับ ต่อมาเราก็มาตำน้ำจิ้มแจ่วนะครับ ใส่พริกแห้งกับกระเทียมลงไปนะครับ แล้วก็ตำให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วก็บีบมะนาวลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนิดหน่อยนะครับ ตามด้วยน้ำตาลนะครับ แล้วก็ผงนัวนะครับ ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อยนะครับ แล้วก็มาตักใส่ถ้วยนะครับ เสร็จแล้วก็หั่นใบมะกรูดลงใส่กับน้ำจิ้มนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาหั่นไก่นะครับ ไก่เราจะดำนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็มาสับไก่นะครับ สับเป็นชิ้นๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จัดใส่จานนะครับ ทานกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับ อันนี้บรรยากาศปิกนิกนะครับ ข้างสระน้ำนะครับ มาชิมกันเลยนะครับ รสชาติจะหอมเม็ดพริกไทยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครัวแลนด์เด้อด้วยนะครับ